Sa bay ดีทุกคน มาทีนี้เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งเห็ดบดนะทุกคน เพราะว่าตอนเฮามานี่เห็นมันออกหลายนะ แต่ขาเมือนี่บ่ฮู้ว่ามันสิออกหรือจะใด เดี๋ยวเข้ามาเบิ่ง เบิ่งนำกันว่ามันสิออกหรือจะใด ถ้าว่าออกนี่มื้ออื่นสิพาเมียมาหานะ อันนี้เฮาแวะมาเบิ่งนี่ก่อน ออกบ่หรือจะใด โอ้ ออกอยู่ทุกคน ออกอยู่ นี่ นี่ทุกคน นี่ โอ้ หลายอยู่นะ นี่ทุกคน โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่ นี่ นี่แม่นเบิดนะทุกคน จะแก่แล้ว โอ้ นี่ โอ้ นี่ กำลังออกก็หลายนะ นี่ โอ้ หลายทุกคน หลาย หลาย นี่ โอ้ ได้ ทางพุ้นออกบ่ บ่มีนะ มีแต่อยู่ปลายทุกคน อยู่เหง้าบ่ทันออกนะ แต่ว่าอยู่ต้นมันเนี่ยทันออก ออกอยู่ทางปลาย เดี๋ยวเก็บเอาเลยทุกคน นี่ ดอกงามๆ เลย ออกแต่ง่าเลย มันออกนะ ง่ามันบ่ออกมันก็บ่มีทุกคน มดน้อยๆ หลายนะ ออกแต่ง่าน้อยๆ นะ โอ้ย ว่าสินั่งคักๆ ไม้ดอก เอา ดึงขึ้นนี่พี่น้อง โอ้ ลุกบ่ได้แล้วบัดนี้ นี่ เฮาแยกกันนะ กับนายพรานใหญ่ นายพรานใหญ่สองคนไปทางนั้น ส่วนเฮามาทางนี้ แยกกันหา เพราะว่าขอนมันหลายนะทุกคนแถวนี้ ถ้าเฮาสิไปบ่อนเดียวมันก็หลายคนนะ แบ่งกันหา นัดพ้อกันอยู่ไฮ่พุ้นแหละ พอดีแกงแซ่บนะทุกคน ส่ำนี้ บ่ได้แก่นะ ພໍດີແກງແຊບເລີຍ. ເອົາ ທຸກຄົນ ເລາະຕໍ່ນະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ <laughs> ຍັງເວັນເຕີບຢູ່ ຫາກະ 2 โมงกว่าๆ เฮาอยู่แถวคำแคนนะตอนนี้ เลาะหาเห็ดบดอยู่ แยกย้ายกันหากับพวกนายพรานใหญ่ ส่วนเฮาก็สิเข้าซอยนี่ นายพรานใหญ่เข้าซอยตะพุ้น แต่ก็พอดีกินได้ส่ำนี้ ขอนใหญ่ๆ นะ มันบ่ทันออกนะทุกคน มันออกแต่ตามปลายมันนะ ต้นมันนี่ยังกำลังมาเยือนว่าซั่นซะ มันบ่ทันออกคักนะ นี่ออกแต่ปลายมันทุกคน นี่นะ แต่ปลายมันออกอยู่ โอ้ พอดีงามเลยทุกคน นี่ ดีงามเลย ส่ำนี้พอดีกิน พอดีแกงแซ่บ โอ้ ตัวนี้จนสิแก่ถิ่มเลยทุกคน บ่ได้เห็นนี่ เอาเบิ่งอยู่นี่ มีบ่ บ่มีนะทุกคนอยู่นี่ โอ้ มีหน่อยเดียว บ่หลายนะ แก่เติบเลย นี่ มาเบิ่งขอนแถว ปกติแถวนี้ คันมันออกนะ หัว บ่มีนะทุกคน บ่ออกนะ ถ้าออกเนี่ยเต็มเลยเด้ขอนตัวนี้ แต่อันนี้มันบ่ออก มันบ่เต็ม บ่เห็น ขอนใหญ่ อีกงวดหนึ่งนะ งวดนี้ถ้าออกก็ตามปลาย โอ้ย อยู่เทิง โอ้ ปลายเทิงหลายอยู่ จะได้สิเอาได้นะ โอ้ ฮะ โอ้ ตัวนี้บ่แม่นนะ หน่อใหญ่ๆ นะ ตัวพุ่น นี่ ออกแต่ตามปลายมัน เกาะเอานะทุกคน ไม้มันดอกนะ เอ๊ะ ตกเลย โอ้ บ่ได้นะทุกคน ต้องเอาไม้อันนี้ถางเอานะ พอดีแกงทุกคนส่ำนี้ โอ้ อยู่สูงทุกคน โอ้ เฮ็ดจะได้เอา ขึ้นเอานะ ให้ขึ้นเอา บ่หักบ่ อุ๊บ โอ้ บ่หักเฉยทุกคน นี่ พรานใหญ่กับมันจะไปทางใด แก่เติบนะตัวนี้ โอ้ ยังออกเป็นตุ่มเป็นตุ่มก็ยังหลายนะ เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่นี่ทุกคน ขอนตัวนี้เขาเคยเอานะแต่ละปี โอ้โห ทุกคน เพียบเลย แต่ว่าแก่แล้วนะ นี่ แก่เติบเลย โอ้โห ทุกคน อยู่ปลายมีบ่ ปลายบ่มีนะ เบิ่งทางนี้อีก โอ้โห พระเจ้า นี่ อยู่พุ้นบ่มีนะ มันออกแต่แถวยอดมันทุกคน นี่ ดอกใหญ่ๆ เลย นี่ มาแล้วมันจะออกตามขอนมันได้บัดนี้ อันนี้มันออก อันนี้มัน แต่ปลายมันนะ แต่ขอนมันทันออก มันมีหลายงวดเด้ สามสี่งวดนะจังเบิด นี่แสดงว่านายพรานใหญ่ยังบ่ทันลงมานะ กับบ่าวนา ถ้าลงมาคือสิเอาแล้วตัวนี้ โอ้ ทุกคน นี่ เพียบเลย แค่นี้แต่เฮามีถุงตัวนี้นะ พอได้ใส่เห็ดบดอยู่ ถุงเอาใส่ข้าวสารมา เก็บแบบใจฮ้อนทุกคน เก็บแบบใจเย็นบ่ได้นะ มันนาน ปั๊บปั๊บไปเลยเลย จะได้ซำหนึ่ง ตัวนี้ นี่ ใส่ถุง นี่ โอ้ ขอนนี่เขาเอาแล้วนะทุกคน บ่ฮู้ผู้ใดเก็บเอานะ ยังน้อยก็ยัง นี่เขาเจ้าเก็บเอา นี่ นี่ ออกหลายเติบนะ อยู่นี่ก็ได้ บ่ทันเขาขอนนี่ โอ้ เก็บเอาเบิด เดี๋ยวไปเบิ่งกะโหลที่เฮาใส่ไว้แต่เหิงหั้นนะ แต่ใส่เฮาก็สิมายามครั้งแรก เดี๋ยวเขาเอาไปแล้วบ่จัก ยามอยู่ลุ่มก่อนนะ อยู่นี่นะบ่อนเฮาใส่ โอ้ บ่เห็นทุกคน เขาเอาไปแล้ว ฮะ ไอ้ตัวนี้ยังนะ ตัวนี้เขาบ่เอาไปนะ เขาบ่เห็นว่าตัวนี้ ถืกหยัง บ่ถืกหยังนะ บ่ถืก เขาบ่ได้เอาไปทุกคน นี่มันอยู่นี่นะ น้ำเอาไป นี่ ถืกหยัง แม่นถืกหยังทุกคน เอาเมือนะ เอาไว้อยู่ไฮ่ โอ้ มายามมันหนาวพุ้นจึงสิมาใส่เอากุ้งนะทุกคน อันนี้มันบ่ถืกนะ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งทุกคน หลังใหญ่นะตัวนี้ และใส่อยู่นี่ จะได้ โอ้ย ขี้เหงื่ออ้นไปแล้ว มีหยังถืก ขี้เหงื่อตันหมดแล้ว ยังถืกบ่นั่น โอ้ ขี้เหงื่อมาให้เว้าเลย คือสิบ่ถืกนะทุกคน เลยสิเทเบิ่ง ถืกอยู่ทุกคน โอ้ หลายโตเติบอยู่นี่ หนึ่งแต้ม สองแต้ม มันบ่ทันฮอดยามมันลงนี่ ถืกสองแต้มทุกคน โอ้ นี่ดิ ฮอดไฮ่แล้ว โอ้ มาไวเนาะ
โอ้ย บ่ได้เก็บเห็ด บ่มีเห็ด
ได้บ่
บ่ได้แล้วได้
เออ ได้หลายเติบอยู่
สำคัญแล้วครับ
ผลงาน
ได้ นายพรานลาโม
โอ้ บ่ได้เรื่อง เสียหาย เสียหาย
นายพรานลอย เออ ลง
นายพรานลอย
โอ้
เสียหายหลาย
จะได้บ่ได้นะเนาะ
บ่ได้
ฮะ
มีแต่กลางผักบัวยังบ่ได้เนาะ
ได้ สิค่อยเมือสางเอาได้นี่
โอ้ สิเมือสางเอาบ่นี่ โอ้
มองบ่ได้ขาดติ
บ่ได้ขาดดอก
บ่มองเท่าใส่เหรอบ่
จะได้เป็นตามาอยู่บ่มื้ออื่น
บ่ส่งนะ
เฮ็ดไหน บ่
บ่น่าละ พอละเติม
เออ คันเลาะ
สำคัญกับเพิ่นเลยนะ
พอได้แกงอยู่ดอก คันมาก็ได้
ไปย่างรีบเลยนะ
เอ้า โทษมานี่ เดินทางเมือ สิ โอ้
ไปยัง
ใจยังตัวยังเนาะ เต็มกระสอบ
เออ ทั้งหมอกทั้งง่องแน่
<laughs>
ก็ปล่อยสาง
เอ้า ก่อนนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลาย เก็บเห็ดบด <laughs> เอา โอเคทุกคน คลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้แหละ
บ๊ายบาย
<laughs> จะได้ก็ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะ จักสิไปทางใดแล้วบัดนี้ จักสิทางเซนวน จักสิทางใดแล้ว ถ้าลุ้นกันคลิปต่อไปพุ้นแหละ